หมาสงครามเมื่อไงก็มาไถ่นี้พักดูเมืองพักดูตาเป้เมื่อก่อนก่อนในคานาเขาแต่มารับนี้เคยอาปืนเหมือนนั่นในคานาให้เป็นพักดูเมืองหลวงนักเียงหม่จึงไทยในคานาพักดูเมืองเหมือนนั้นเปลี่ยนปันมือปันชึกเขาก่อสร้างในคานาอันนี้เป็นเขาว่าเป็นก่อสร้างพักดูเมืองนี่นะเนาะพักดูนเมืองไทยมันมีปันเลยเหมือนนั่นเนาะเจียงเมืองไทยนะ้ก็พักดูเมืองพักดูเมืองอื ในก็พักตูมือเงื่อนี้ก็เป็นก่อช้างไว้ก่อนน้องพักตูมือก็อยู่ภาในที่เขาไทยในเป็นพักตูมือนะในข่าวเป็นนครับอยู่หม้องจ้แล้วนะครับตา้อตาเตี้ตีม่อมมสวๆได้ือนี้ะครับตีตาตีตาตีมามาาอยาง้น,น,น,ตตตตนงงครับนะ ເປັນນາຍຕຳແໜາຄ້ານຂະແຫງອງໃນນຸດ